ไปแล้วนะคะอ่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เอาเริ่มจากใครครับ
พี่ไมค์ก็ได้
ผมพูดก่อนเหรอ ก็ ChuangAsia ไทยแลนด์ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะฮะรายการนี้ก็เอิ่มคาดว่าในไทยเนี่ยเป็นที่แรกที่ทำเป็น Survival Reality Audition Show นะครับผมแล้วก็ปกติผมจะเจอแต่เฉพาะตอนที่ผมไปที่ประเทศจีน มันก็จะมีรายการประเภทนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในไทยเนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าแรกแล้วก็รายการช่วงเนี่ยก็จะเป็นรายการที่ใหญ่มากๆด้วย แล้วก็เป็นที่เอ่อน่าสนใจของไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าในระดับเอเชียและในระดับทั่วโลกด้วยนะครับผม
ความตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าคนไทยจะได้เข้าถึงกับสำหรับรายการนี้กันมากขึ้นตัวตัวเจฟเองครับ
เอ่อผมว่าความตื่นเต้นของมันคือเวลาที่เราเห็นแบบรายการที่เราแบบมีความเป็นไอดอลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีความเอ่อ standard อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยที่มากำหนดอะไรแบบเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความผิดนะมันเป็น direction ของแต่ละอัน แต่ว่า direction ของ ChuangAsia มันคือไม่มีกฎตรงนั้น เพราะว่าทุกคนมาแต่แต่ละประเทศอะไรเงี้ยมันมีศิลปะของตัวเอง มีตัวตนของตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะโชว์ในแบบของตัวเอง มันจะไม่มีคำว่าไอดอลที่ตายตัวคำว่า artist ที่ตายตัว เราจะได้เห็นความฮา บางคนมาแบบสายฮา บางคนมาเป็นแบบสายขายความ entertain ความดุความอะไรเงี้ย มันจะมีทุกอย่างในทุกรสในรายการนี้จริงๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่ช่วงของการโชว์ แต่ช่วงของการอยู่ในการ grooming เพราะว่าเราได้เห็นคนหลายประเทศเขาคุยกันแบบหลายภาษามากๆ ขนาดผมเป็นเมนเทอร์นั่งอยู่ผมยังงงเลย บางทีเนเน่พูดจีนกับพวกแข่งที่เป็นไทยวันนี้เราก็ลืมตัวว่าเลยแบบมันมีความหลายภาษามากๆใช่
สลับภาษากันค่อนข้างเยอะ
คือผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกตรงที่ว่ามันมีเขาเรียกว่า no music no boundary จริงๆมันไม่มี
ครับ
boundary สำหรับรายการนี้จริงๆครับ
ครับเนเน่ล่ะครับในฐานะรุ่นพี่ที่เคยผ่านอะไรมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันแตกต่างจากปีที่เราประกวดไหมครับ
เคยผ่านรายการมาแล้ว
ก็เน่รู้สึกว่าความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็คือน้องๆก็ต้องมาประกวดแล้วก็เตรียมซ้อมอะไรอย่างงี้แต่เน่รู้สึกว่าที่มันแตกต่างคือมันเปิดกว้างมากขึ้นใช่เมื่อก่อนมันก็จะอยู่แค่ในณประเทศนั้นใช่แต่เน่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยเรามีต่างชาติมากขึ้น และตัวเน่เองก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยได้ผ่านตรงนี้มาที่เราไปแข่งขันที่ต่างประเทศ ก็สามารถแชร์ตรงนี้ให้น้องๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับถามตัวพี่แจ็คบ้างครับ
พี่แจ็ค
Uh, สวัสดีครับ
โอเค
Uh, I feel like um, yeah, I was saying up there that my only goal here is to um, give more opportunities to uh, different territories around Asia for people, young people to uh, that have that have dreams, uh, that's passionate at what they do, to give them an environment uh, to release it and to be shown.
สำหรับพี่แจ็คนะคะก็คือเป้าหมายเลยก็คืออยากจะทำให้ที่นี่ค่ะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่มีความฝัน แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มี passion อยากจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ทุกคนได้มาเปิดศักยภาพ แล้วก็ปลดล็อกทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ
That's correct. And
เขาบอ
<laughs> How do you
uh,
กว่า
know?
ใช่
yeah, and I think uh, uh, the also the other thing is not really following the traditional method and format and formula of doing everything.
ครับ
ก็คือไม่ได้อยากจะให้ทำตามสูตรหรืออะไรที่ตายตัวค่ะ ที่นี่เป็นอิสระมาก ๆ เลยค่ะ
And uh, I believe, I believe um, the color of their of a person's character uh, is harder to achieve than skill set. Because skill set you can you can practice, you can practice and do it over and over again to get it right.
อืม
But it's harder to have to bring that character out of someone and the personality, the color, the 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 tone of their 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 true self. So my standard is focusing and prioritizing that.
สำหรับสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะไม่ใช่ skill set หรือว่าทักษะการร้องหรือว่าการเต้นเพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ตลอด แต่สิ่งที่น่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจคือการดึงเอาสีสันของความเป็นตัวเองออกมาค่ะเพื่อให้ทุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
Lastly, I want the young people in Thailand to be shown all over Asia, uh, whether they're from Thailand, whether from Indonesia, Malaysia, uh, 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 Philippines, and uh, Indonesia, India, uh, Korea, Japan, uh, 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 China, like everywhere in Asia, to share that uh, talent everywhere to be seen.
สุดท้ายแล้วนะคะก็คือพี่แจ็คอยากให้เวทีนี้ค่ะมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในเอเชียค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย อินโด อินเดีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน เกาหลีนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด แล้วก็โชว์ศักยภาพออกมาเต็มที่ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ เขาว่างั้น
พูดถึงพูดถึง mentor อีกหนึ่งท่านฮะที่วันนี้ไม่ได้อยู่เป็นไงบ้างเขาแบบเป็น mentor เป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้มาด้วยแต่ว่าส่ง เป็นยังไงกันบ้าง
So another another lead mentor who's not with us here today.
น้องเต็น
Maybe you'd like to talk about.
Oh, about uh, Nong Pe- Nong Tan?
เทน
Yeah, man, he's a great guy. I mean, what do you want to know about him, like personally or like in this show?
อยากรู้อะไรคะเกี่ยวกับ mentor อีกท่านคุณเต็น ว่าเป็น mentor เป็นยังไงหรือว่า
As a mentor,
เป็นคนยังไงดี
like how how is he as a mentor?
Oh, he's very professional, and he's uh when he says something, it's it's straight up to the point. And and he's very experienced, you know, and he's been in the game for a while, for a long time already. Very professional, very talented, and you know, we're honored to have him on the show.
ครับ
เออผมว่าเต็นเขามีความแบบว่าเวลาคอมเมนต์นะฮะ
อืม
แล้วมันจะมีจุดที่แบบเราอยากให้น้องเขาไปแบบพัฒนาอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะพูดคำที่ดูแบบว่าจริง ๆ ถ้าพูดด้วยอีกอีกโทนหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมแบบเขาเรียกว่าให้เราปรับปรุงตรงนั้นเหรอแต่เต็นดูพูดดูแบบทั่วทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติเราเลยไม่รู้สึกว่า offend แล้วรู้สึกว่าอ๋อเตรียมพร้อมที่จะฟังคำนั้นอะไรเขามี
อ่า อ่า
ability ในการพูดเออ
มีความแบบนิ่มนวลมีความอ่อน
เออมันมีความ
ใช่
โยน gentle อยู่ในเสียง
gentle มีความ gentle อะไรเงี้ยเออผมว่าเออมันมีความ
ลองถ้าเป็นอ่ะสมมติพี่พูดเงี้ย
ถ้าเป็นพี่นายแพรพูดก็คือ
ด้วยเสียงโทนเนี้ย
น้องร้องไห้เลย
เออ
<laughs> มีมีมี
ค่ะ
feel คนร้องไห้ยังฮะ
เอ
มีปะ
เออส่วนใหญ่เป็นร้องไห้ด้วยความดีใจครับผม
อ
ใช
ยังไม่มีใครร้อ่งไห้เพราะโดนดุเพราะว่าเมน mentor ทุกคนไม่ได้ดุเมน
<chuckles>
mentor ทุกคนเอ่อนิสัย
ดุมากอ๋อ
น่ารักน่ารักน่ารักนิสัยดีนิสัยดี
น่ารักน่ารัก
ใครดุสุดครับ
เออ
Who is the strictest
เอ่อใครใครดุสุดครับ
พี่แจ็คนึกว่าพี่แจ็คดุ
Who's the meanest?
Are you like
ไม่ได้บอกพี่แจ็คอยู่เหรอ
yeah
Meanest, meanest.
the meanest yeah
She she's saying you're the meanest man.
I'm the meanest? No, I think it's uh,
Oh.
I think it's everyone but you.
Yeah, because you said it.
Yeah, everyone but you.
Yeah. Yeah.
อืมอ่ะ
ค่ะ
เชิญชวนฮะ
สุดท้ายแล้วกันครับเชิญชวนสำหรับแฟนๆ
รอรอติดตาม
ให้มาติดตามสำหรับ
เอ่อเราให้ตัวแทนที่
เป็น lead mentor
เป็นรุ่นพี่เชิญชวนไหมครับ
อ๋อ
อ่าได้
ครับ
อ่า
อ้าวหนูเหรอเป็น lead mentor เชิญชวน
Yeah, you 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 you
เอ่อค่ะก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะให้ติดตามรายการนี้ด้วยเพราะว่าเน่รู้สึกว่ามีพี่ๆ mentor ที่ผ่านประสบการณ์มามากมายแล้วก็มาแชร์สิ่งดีๆให้น้องๆแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เปิดใหม่จริงๆเพราะว่ามันมากกว่า standard ที่เราได้พูดเอาไว้มันมากกว่ามันต้องหลุดกรอบใช่ทุกคนอยากจะให้มันมาเป็นแบบมี character ของตัวเองมีความ unique ในของตัวเองในนั้นเน่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการ ChuangAsia ค่ะ
โอเคครับ